สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ให้กับชาวธาตุดินแบบ random นะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ก็อย่าเอาไปซีเรียสกันแล้วกันเนาะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ ปี สองห้าหกเก้า คุณจะรวยด้วยอะไร <laughs> เป็นหัวข้อแบบไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรวยของคุณนะคะ มีไพ่ชาวมีน ชาวสิงห์ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็โดดเด่นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเนาะ อ่ะ พลังงานบอกว่า ตัวคุณจะต้องเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองพอสมควรนะ สิบดาบมันคือการ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ การที่เราจะไม่ไม่เป็นแบบเดิมอีกแล้วอะ ซึ่งมันจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการที่คุณจะจบบางสิ่งบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลง เอาว่ามันจะออกแนวเหมือนพลิกจาก เขาเรียกว่า หลังเท้าเป็นหน้ามือก็ได้นะ <laughs> คือแบบจากสิบดาบเป็นเดอะซันน่ะ คิดดูดิ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันโห มันต้อง มันต้องจบจากอะไรหลายๆอย่าง มันต้องเปลี่ยนแปลงจากอะไรหลายๆสิ่งทีเดียวนะ มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะอดทนหรือว่าคุณจะตื่นรู้หรือว่าคุณจะตกผลึกกับกับตัวเองอะได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งดูทรงเหมือนต้องใช้สติปัญญาพอสมควรเลยนะ The Strength นะคะ คุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาเป็นนักบริหารนะคะ เอ่อ ลุกขึ้นมาเหมือนกับ มีภาวะ เขาเรียกว่าการใช้สติปัญญานะคะ ในการนำทางชีวิตอย่างยิ่งยวดเลยนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับอะไรโอกาสค่ะ นะคะ โอกาส โอกาสใหม่ๆนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจไงว่าชาวธาตุดินนะเนาะ มังกรพฤษภกันเนี่ยเป็นคนยึดติดกับสิ่งเก่าๆ ยึดติดกับอะไรที่เป็นเดิมๆหรือเปล่านะ ตามสไตล์ของชาวธาตุดินจะเปลี่ยนแปลงยากกลัวการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่า The Sun ค่ะ โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะแล้วคุณจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้สติปัญญากับทุกๆโอกาสที่ผ่านเข้ามา ไม่ใช่ว่าจะกระโจนเข้าใส่ทุกโอกาสนะ เป็นโอกาสที่คุณจะต้องใช้การไตร่ตรอง ใช้สติปัญญานะคะ เอ่อ ใช้ ใช้เหตุใช้ผลก็ได้นะคะ ใช้หลักการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้กับโอกาสนั้นๆน่ะ แล้วมันจะทำให้คุณรวยอย่างค่อยเป็นค่อยไป จะไม่ได้แบบว่าโหยพอเปลี่ยนศักราชใหม่ปุ๊บ สองห้าหกเก้า ปุ๊บคุณรวยทันที เอามาไม่ใช่หรอกมันจะเป็นอะไรที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ ค่อยๆสะสมนะคะ หรือเป็นคำว่าโอกาสใหม่ๆนั้น เมื่อคุณพินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองเป็นอย่างดีแล้วนะคะ พอคุณลงมือทำ พอคุณลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ อดทนกับมันเนี้ย แล้วมันก็จะทำให้คุณได้สิบ สิบเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นปี สองห้าหกเก้า ชาวธาตุดินจะรวยจากอะไร โอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อธุรกิจกงสีนะคะ ธุรกิจบ้านอสังหาที่ดินนะคะ เอ่อ หรือจะเป็นครอบครัวก็ได้ รวยจาก ธุรกิจกงสีที่ทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ รวยจากธุรกิจครอบครัวที่ทำกับภรรยาสามีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้บางคนเนี่ยเด็กให้โชคด้วยนะคะ เด็ก ที่คุณมีอยู่ในชีวิตอาจจะเป็นลูกก็ได้ เป็นใครก็ได้ที่เป็นเด็กนะเออนะคะ เป็นเด็ก นะอาจจะให้โชคนะคะ ให้ ให้อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยคุณได้ แต่อมก็ต้องบอกตรงๆนะ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องลาภลอยเท่าไหร่นะ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องลาภลอย เพราะว่า The Strength มันคือการใช้สติปัญญานะคะ การที่เราจะจัดการบริหารนะคะเนาะ Hangman ก็คือความอดทนด้วย เพราะฉะนั้นเอาว่าไม่ได้โดดเด่นเรื่องลาภลอยสักเท่าไหร่ นะคะ อ่านี้ก็ต้องลองเอาไป adapt ปรับดูนะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าเฮ้ยแล้วเราจะต้องทำยังไงในปี สองห้าหกเก้า นะคะ ที่เราจะเปิดรับ ความรวย เราจะต้องทำตัวยังไงบ้าง อ่า เราจะ เราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยนะ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะ แล้วชาวธาตุดินควรเตรียมตัวรับมือหรือทำตัวยังไงอะไรยังไงนะ กับความรวยที่จะเข้ามาในปี สองห้าหกเก้า ค่ะ ธาตุดินต้องทำยังไงคะ อ่า มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกขึ้นมานะคะ เหมือนอาศัยบุญพาวาสนาส่ง แล้วก็อาศัยความตั้งใจแฮะ อืม นะ บุญพาวาสนาส่งความตั้งใจ แล้วเป็นไปได้เหมือนกันว่าการใจดีเกินเหตุก็จะไม่ได้แล้วในปี สองห้าหกเก้า นะคะ เอามองเห็นว่าเป็นไปได้เหลือเกินเนาะ The Sun เด็กถ้วย หนึ่งถ้วย หนึ่งดาบ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาชนชาวธาตุดินในปี สองห้าหกเก้า แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล เป็น connection นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ บางคนมากับชื่อเสียงก็ได้นะคะ เอ่อ การมีชื่อเสียงทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินมากขึ้น ก็ทำให้มีเงินเข้าสะพัดมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไงเนาะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วบุญพาวาสนาส่งด้วย แสดงว่าชาวธาตุดินถ้าคุณเดิมทีชอบทำบุญสุนทรทานมันจะไปแสดงผลปีหน้าอย่างแน่นอนเด่นชัดเลย นะคะ หรือถ้าเกิดว่าตัวคุณเองไม่ได้ทำบุญมากอาจจะเป็นแต่มันก็ไม่ได้เด่นบุญเก่าเนาะก็ต้องบอกตรงๆคำว่าบุญเก่าไม่ได้เด่นมากแต่มันน่าจะเด่นกับบุญกุศลที่คุณทำในภพชาติเนี้ยเป็นหลักถ้าเป็นบุญเก่ามันจะต้องไพ่จะต้องขึ้นอีกลักษณะหนึ่งมันเหมือนโดดเด่นการที่คุณใจบุญสุนทรทานคุณใจดีคุณเป็นผู้ให้คุณมีใจเมตตาอะไรกันมาเนี่ยแหละในในภพชาติปัจจุบันหรือไม่ก็ถ้าชาติที่แล้วก็ต้องเอาใกล้ๆไม่นานมากเนี่ยแหละมันจะไปส่งผลเห็นชัดเจน นะคะ การเตรียมตัวเหรอหนึ่งเอาว่าใจดีมากไปไม่ได้ขี้สงสารมากไปไม่ได้ นะคะเอาแต่แบบเอาแค่พอให้สังคมยอมรับได้เอาไม่ได้บอกให้คุณฝืนตัวเองนะอย่างสมมติชาวธาตุดินคุณเป็นคนใจอ่อนใจดีขี้สงสารมากเลยแล้วคุณรู้สึกคุณมีความสุขคุณ happy ที่คุณเป็นคนใจอ่อนใจดีขี้สงสารอันเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะเพียงแต่ไพ่เขาบอกเฉยๆไงว่า เฮ้ยถ้าเกิดใจดีจนจนเกินตัวหรือใจดีจนกระทั่งเข้าเนื้อหรือใจดีจนกระทั่งแบบทำร้ายตัวเองอันเนี้ยเอามองว่าก็อาจจะต้องพิจารณาดูให้ดีแค่นั้นเองเนาะ นะคะเอาเป็นว่าตรงนี้นะคะเป็นประเด็นนิดหน่อยนะ เนี่ยแหละโอกาสใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาคุณก็ต้องเตรียมตัวเปิดรับเลย เปิดรับและตั้งใจเลยนะคะ คุณต้องอาศัยความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะ คุณจะต้องเป็นเป็นใครบางคนที่เหมือนกับ หนึ่งเอ่อนอกเหนือจากการพัฒนาตัวเองนะคะ คือหนึ่งพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกนะคะ การแต่งกายนะคะ หรือการพัฒนาตัวเองในเรื่องของความสวยความหล่อหรืออะไรก็ได้นะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในภายนอกอันนี้ต้องทำให้เต็มที่ด้วย นะคะ และสองนะคะ การที่คุณนั้นจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ามีมีมีความ smart เนาะอย่างที่อมบอกอะ่ะมันมีจิตวิญญาณวิสัยทัศน์ของนักบริหาร มีความฉลาดมีความเอ่อ smart นะคะเอ่อในการที่จะคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นนะคะ ยืดหยุ่นเป็นนะเป็นคนที่แบบ เป็นดูดูแล้วมันมีความเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์อะนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นผู้นำที่อ่อนปวกเปียก แล้วก็ใจดีแบบเกินเหตุอะไรเงี้ยจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ทรงนะมันจะไม่ใช่ไพ่ถ้วย เพราะว่าคิงถ้วยมันมาติดกับแปดถ้วยนั่นมันแปลว่าถ้าคุณใจดีเกินไปมันไม่ถูกต้องเป็นผู้นำที่ใจอ่อนเกินไปมันไม่ได้ขี้สงสารเกินไปไม่ได้อะไรเงี้ย มันต้องเป็น Queen of Wands นะคะ Queen of Wands ก็คือยังมีความ แบบเป็นมิตรไมตรีมีเมตตาในสไตล์แบบเหมือนนิสัยผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เราแบบบางทีใจอ่อนใจดีขี้สงสารมันจะเป็นอยู่เพียงแต่ว่ามันจะ smart ขึ้นมานะคะ มันจะมีความแบบยืดหยุ่นขึ้นมามากกว่าไพ่ถ้วย นะคะ ก็ต้องลองดูว่าคุณจะมีความเฮ้ยตั้งใจแน่วแน่นะคะ ในการที่คุณจะเปิดโอกาสนะคะ แล้วใช้ความเป็นผู้นำที่เราพัฒนาตัวเองมาแล้วทั้งภายนอกนะคะ ทั้งภายใน ซึ่งเราอาจจะไปเรียนรู้เพิ่มหรืออะไรเงี้ยนะ ในการที่เราจะใช้นะองค์ความรู้สตินะคะ ในการบริหารจัดการโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ก็แล้วมันจะเป็นทางมาเนาะของความรวยของคุณบางคนเนี่ยรวยจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ มันก็คงไม่ได้รวยเปรี้ยง คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็คือได้ขึ้นเงินเดือนไงถูกปะเออนะ นะคะ เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมตัว เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมถ่อมตัวให้เป็นด้วยนะคะทำบุญด้วยนะคะ มีความใจดีแบบพอสมควร แค่ให้พอให้เรารู้สึกว่า เออ ไม่มีคนเกลียดเรา <laughs> ก็พอ นะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะ ใครอยากจุดเทียนปีใหม่บ้างนะคะ เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เราจะจุดเทียนปีใหม่กันนะทุกคนนะ เทียนปีใหม่นะ ผู้ที่จุดบูชาจะอยู่ดีมีสุขเป็นปิยะนะคะ ก็คือเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นครุฑนาคหรือเหล่าองค์ทวยเทพใดๆก็ตามก็จะมารักใคร่เอ็นดูเมตตาเรา เปรียบเสมือนได้รับพรจากองค์ทวยเทพทั้งหลายและมีเสน่ห์มหานิยมเมตตามหานิยมติดตัวนั่นเอง สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะ เพราะว่าสายขาวแบบนี้เราจะไม่ได้การันตีว่าคุณจะต้องได้ตามสรรพคุณเป๊ะๆ ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของคุณด้วย แต่ข้อดีไม่มีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราไง อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจ สองสองสอง เหมือนเดิมอาจารย์จะจุดให้เรานะคะ รายละเอียดใส่ไว้ให้แล้วใต้คลิป ใครสนใจติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็อวยพรธาตุธาตุดินล่วงหน้าแล้วกัน ขอให้คุณรวยๆเฮงปังๆนะคะ ปีหน้าเนาะ บ๊ายบาย